สวัสดีครับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารใน ปี 2565 พบกันอีกเช่นเคยครับโดยรุ่นพี่ภาคปกติรุ่นที่ 36 นะครับรุ่นพี่อาลาดินพาติว ใน EP นี้ก็จะ พูดถึงเรื่องการคำนวณการเคลื่อนที่ของวัตถุภายใต้แรงดึงดูดของโลกนะครับ หลังจากที่เรา ได้เรียนนะครับเกี่ยวกับการคำนวณการเคลื่อนที่ของวัตถุใน แนวตรงมาแล้วนะครับ ใน EP นี้จะเป็นการคำนวณการเคลื่อนที่ภายใต้แรงดึงดูดนะครับ ของโลกนะครับโดยสูตรสมการนะครับจะเหมือนกับนะครับการเคลื่อนที่ในแนวตรงนะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจาก A นะครับซึ่งแทนความเร่งนะครับกลายเป็น G นะครับแรงโน้มถ่วงของโลกแทนซึ่งนะครับในโจทย์นะครับจะกำหนดค่า G มาให้นะครับ G นะครับแรงโน้มถ่วงของโลกก็จะมีค่าประมาณ 9.8 หรือ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ซึ่งสูตรก็จะมีทั้งหมด 5 สูตรนะครับสูตรที่ 1 ก็คือ v เท่ากับ u บวก gt นะครับถ้าเป็นแนวตรงก็คือ at นะครับตัวนี้ก็ใช้ g แทนนะครับ สูตรที่ 2 ก็คือ s เท่ากับ ut บวก 412 gt กำลังสองนะครับ หรือนะครับตัวนี้มันจะแปลงได้ออกมาก็คือเท่ากับ s เท่ากับ vt ลบ412 gt กำลังสอง สูตรข้อที่ 4 นะครับก็จะกลายเป็น s เท่ากับ u บวก v ส่วน2คูณ t นะครับแล้วก็สูตรที่ 5 ก็คือ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก2บวก2 gs ถ้าน้องๆสังเกตนะครับ ก็จะมีสูตรเหมือนกันกับการเคลื่อนที่นะครับในแนวตรงนะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากค่า a นะครับซึ่งเป็นความเร่ง ก็ใช้เป็นค่า g แทนนะครับในเรื่องของ แรงโน้มถ่วงของโลกเนื่องจากว่าเป็นการคำนวณในเรื่อง วัตถุนะครับ เคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะครับ ลักษณะของการเคลื่อนที่นะครับมีลักษณะทั้งหมด3ลักษณะก็คือ 1 นะครับ ปล่อยลงในแนวดิ่งด้วยความเร็วต้นเท่ากับ0โจทย์ก็จะเป็นลักษณะว่าปล่อยวัตถุนะครับ ลงจาก หน้าผาบ้างลงจากดาดฟ้าของตึกบ้างนะครับเป็นการปล่อยลงนะครับ ความเร็วต้นก็จะเท่ากับ0นะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือปานะครับลงในแนวดิ่งนะครับปาหรือขว้างลงในแนวดิ่งครับด้วยความเร็วต้นนะครับเพราะฉะนั้นความเร็วต้นก็จะมีค่านะครับ ซึ่งจะมากกว่า0นะครับ แล้วก็ อีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่3ก็คือปาขึ้นในแนวดิ่งครับหรือว่าขว้างขึ้นในแนวดิ่งนะครับด้วยความเร็วต้นนะครับซึ่งถ้ามีความเร็วเกิดขึ้นก็คือค่าความเร็วต้นก็จะมากกว่า0ก็แล้วแต่ว่าโจทย์จะกำหนดนะครับว่าให้มีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูทั้ง3กรณีนะครับ ก็จะเป็นการกรณีที่1ก็คือปล่อยนะครับปล่อยวัตถุนะครับ ลงจากหน้าผาหรือไม่ก็ปล่อยวัตถุลงจาก ยอดตึกหรือว่าดาดฟ้าของตึกนะครับ ตัวนี้ก็คือ พอปล่อยนะครับ ตรงความเร็วต้นมันก็จะไม่มีนะครับ ก็เท่ากับ0แต่ถ้าเป็นโจทย์ในลักษณะว่าปาลงนะครับ หรือขว้างลงนะครับ ก็จะกำหนดค่า u มาที่มีค่ามากกว่า0เส้น เช่นนะครับ อาจจะกำหนดว่าปาลงด้วยความเร็วนะครับ เท่ากับ 20 เมตรต่อวินาทีลักษณะนี้เป็นต้นนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับ กรณีที่ 3 ก็คือ ปาขึ้นนะครับ หรือขว้างขึ้นนะครับ การปาขึ้นหรือขว้างขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้นะครับ มันเกิดนะครับ เกิดลักษณะการ เคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ โค้งขึ้นนะครับ โค้งขึ้นแล้วก็ ค่อยๆดำดิ่งลงมานะครับลักษณะเหมือน รูปที่ พี่ยกตัวอย่างให้นะครับ ก็คือ วัตถุก็จะโค้งขึ้นนะครับ กรณีที่วัตถุเริ่มโค้งขึ้นจนถึงจุดสูงสุดตรงนี้นะครับ จุดสูงสุดตรงนี้เขาจะกำหนดให้นะครับ เป็นความเร็วปลาย ซึ่งความเร็วปลายตรงนี้ จะมีค่าเท่ากับ0เพราะว่าวัตถุ มันจะ หยุดนิ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ วัตถุก็จะโค้งนะครับ ตามแรงดึงดูดนะครับของโลก ก็จะโค้ง โค้งลงมานะครับ ขณะที่โค้งลงมานะครับ ก็จะเป็นความเร็วต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงมาจนสุดนะครับ ก็จะเป็นความเร็วปลายนะครับ อีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็จะได้ความเร็วปลายตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ v ปลาย อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งโจทย์ในการออกข้อสอบนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 กรณีอย่างที่พี่กล่าวนะครับ ก็คือ กรณีที่ 1 ก็คือนี่ครับ ปล่อยนะครับ วัตถุลงจากหน้าผาหรือจากดาดฟ้าของตึก หรือจากบนยอดตึกนะครับ เสร็จแล้วก็ มีการปาลงแล้วขว้างลงนะครับ เสร็จแล้วก็มีปาขึ้นแล้วก็ขว้างขึ้นนะครับ ก็จะเป็นรูป ปาขึ้นไปแล้วโค้งแล้วก็ตกลงมานะครับ คราวนี้เราก็มาดูโจทย์ในลักษณะของปาขึ้นไปนะครับ แล้วก็โค้งตกลงมานะครับ จะมีเงื่อนไขการกำหนดทิศของปริมาณต่างๆ ดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 เขาก็บอกว่านะครับ u มีค่าเป็นบวกเสมอ นั่นก็คือค่าความเร็วต้นนะครับ จะมีค่าเป็นบวกเสมอ ในการคำนวณเกี่ยวกับวัตถุที่เคลื่อนที่ในแนวดิ่งในลักษณะที่ ปล่อยลงปาขึ้นนะครับ ปาลงหรือปาขึ้นลักษณะนี้เราก็ต้องสังเกตเครื่องหมายนะครับของ ค่าต่างๆนะครับ เราก็รู้อยู่แล้วค่าที่เราใช้บ่อยๆก็คือ u นะครับ ความเร็วต้น v ความเร็วปลายนะครับ g นะครับ แรงโน้มถ่วงของโลก แล้วก็มีค่า s ก็คือระยะทางนะครับ เขาก็กำหนดมาว่า u มีค่าเป็นบวกเสมอนะครับ อันที่ 2 ก็คือ v นะเป็นบวกเมื่อวัตถุมีทิศทางเดียวกับ u และก็เป็นลบเมื่อ วัตถุสวนทางกับ u นะครับ ก็คือความเร็วปลายเนี่ยถ้ามีทิศทางเดียวกับความเร็วต้นก็จะเป็นบวก ถ้าความเร็วปลายมีทิศทางตรงข้ามกับความเร็วต้นก็จะมีค่าเป็นลบนะครับ แล้วก็จะ v เป็น0นะครับ เมื่อวัตถุหยุดเคลื่อนที่นะครับ ก็คือจุด B นะครับ จุด B เนี่ยพอวัตถุหยุดเคลื่อนที่นะครับ เพราะว่าพอไม่มีความเร็วแล้วนะครับ มันก็พร้อมที่จะร่วงหล่นลงมานะครับ โค้งหล่นลงมา เขาก็กำหนดให้เป็น v ตรงจุด B เนี่ยมีค่าเท่ากับ0นะครับ ส่วน s นะครับเป็นบวกเมื่อวัตถุมีทิศ เดียวกับ u นะครับก็สังเกตนะครับ v u นะครับก็จะ v กับ s ก็จะเหมือนกันก็คือจะเป็นบวกเมื่อวัตถุมีทิศทางเดียวกับ u และ s เป็นลบเมื่อมีทิศทางสวนกับ u นะครับ และกรณีที่ 4 ก็คือนะครับ g นะครับ เมื่อวัตถุเริ่มต้นเคลื่อนที่ขึ้นในแนวดิ่งจะเป็นลบนะครับ คราวนี้พอเรารู้หลักการและหลักเกณฑ์นะครับ เราก็มาลอง ฝึกทำโจทย์กันนะครับ ดูตัวอย่างโจทย์ข้อนี้นะครับ ปล่อยก้อนหินลงมาจากดาดฟ้าสูง 125 เมตร จงหานะครับก นานเท่าไหร่ก้อนหินตกถึงพื้นด้านล่าง ขอก้อนหินกระทบพื้นด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่นะครับ โดยเขากำหนดค่า g เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ เราก็ดูสิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับกำหนดอะไรข้อแรกก็คือ กนะครับเขาให้หา t นะครับว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ โดยที่โจทย์กำหนดมาก็คือ เราก็รู้อยู่แล้วครับ ปล่อยก้อนหินลงมานะครับ ปล่อยก้อนหินลงมาก็คือความเร็วต้นมันก็คือ0นั่นเองนะครับ เราก็ได้ u เท่ากับ0นะ เสร็จแล้วก็ g นะครับ กำหนดมาให้นะครับเท่า10 ms นะครับกำลัง2 ms กำลัง2นะครับ เสร็จแล้ว s นะครับระยะทางก็คือ 125 เมตรนะครับ เราก็ดูนะครับโดยการพิจารณาว่าสูตรไหนนะครับที่จะสามารถนะครับหาค่า t ได้โดยที่ในสมการสูตรนั้นมี u มี t มี g มี s นะครับ สมการสูตรนั้นก็คือนะครับ s เท่ากับ ut บวก 1ส่วน2 g t กำลัง2ก็มีข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะครับในการฝึกทำโจทย์นะครับในเรื่องการเคลื่อนที่แนวดิ่งก็เหมือนการเคลื่อนที่แนวตรง ก็คือน้องต้องจำสูตรให้ได้นะครับ เน้นย้ำเลยว่าน้องต้องจำสูตรให้ได้นะครับ เพราะไม่เช่นนั้นแล้ว เราก็จะไม่สามารถ ทำโจทย์ข้อสอบได้นะครับต่อนะครับ ก็ใช้สูตร s เท่ากับ ut บวก1 2 gt กำลัง2 s กำหนดมาก็คือ 125 นะครับ เท่ากับ u เป็น0นะครับคูณกับ t ก็ได้0อยู่แล้วนะครับ บวก1 2นะครับ ค่า g เป็นลบหรือเป็นบวกครับ ในการทำโจทย์ลักษณะแนวดิ่งนะครับ เราต้องพิจารณาเครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายนั้นก็คือมี v มี g แล้วมี s นะครับ ว่าเราจะให้เป็นลบหรือเป็นบวก กรณีนี้ก็คือ g นะครับ มีทิศทางเดียวกับ u ก็คือ g ก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกก็คือมันจะ พุ่งลงนะครับ พุ่งลงไปที่พื้นดินอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีทิศทางเดียวกับ ทิศทาง u นะครับ g ก็เป็นบวกนะครับ ก็เป็น 10 นะครับ แล้วก็ติด t กำลังสองที่เราจะหา เราก็ได้เป็น 125 นะครับ เท่ากับ 2 ตัดกับ 10 ก็เหลือ 5 t กำลังสองนะครับ เราอยากรู้ว่า t กำลังสองได้เท่าไหร่ก็ 125 ส่วนด้วย 5 นะครับ 125 หาร 5 ได้ 25 นะ t กำลังสองเท่ากับ 25 เพราะฉะนั้น t เดียวได้เท่าไหร่ อะไรคูณกัน 2 ครั้งแล้วได้ 25 นะครับ อันนี้ก็คือ 5 คูณ 5 ถูกไหมครับ ก็คือ 5 กำลังสองนั่นเอง ในเลขยกกำลังที่เรา เคยเรียนมานะครับ อันนี้เราก็ต้องรู้แล้ว t กำลังสองเท่ากับ 25 นะครับ t เดียวก็คือ 5 นะครับ เซกหรือ 5 วินาที เพราะฉะนั้นข้อแรกนะครับ ที่โจทย์ถามก็ตอบนะครับ นานเท่าไหร่ก้อนหินถึงจะถึงพื้นด้านล่างก็ตอบ 5 วินาทีนะครับคราวนี้มาดูโจทย์ ช้อยที่ 2 ขอไข่นะครับ เขาถามว่าก้อนหินกระทบพื้นด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่นะครับ แสดงว่าเขาอยากรู้ค่า v ถูกไหม ก้อนหินกระทบพื้นก็คือตรงนี้ ซึ่งก็คือ v ปลายถูกไหม ความเร็วปลายก็คือ v นั่นเองนะครับ แสดงว่าโจทย์ข้อขอนะครับ เขาให้หา v ว่าเท่ากับเท่าใดนะครับ โดยโจทย์กำหนดอะไรมา u เท่ากับ 0 ถูกไหมครับ กำหนด g เท่ากับ 10 ms กำลังสอง สูตรที่สามารถหา v ได้โดยมีทั้ง u และ g แล้วก็ t นะครับ t เท่ากับ 5 ก็คือ สูตร v เท่ากับ u บวก gt นะครับ เราก็ได้ v ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ บวก gt u นะครับ v เท่า u บวก gt u เป็น0นะครับ ก็เป็น 0 บวกนะครับ g คือ 10 t คือ 5 เพราะฉะนั้นความเร็วปลายก็เท่ากับ 50 นะครับ เมตรต่อวินาที โอเคไหมครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ การฝึก ในการใช้สูตรในการมาแก้โจทย์นะครับ ถ้าน้องๆยังสงสัยอยู่ก็เปิดคลิปฟังซ้ำๆนะครับ น้องก็จะสามารถวิเคราะห์โจทย์และทำได้นะครับ เอามาดูตัวอย่างโจทย์ข้อ 2 นะครับ ชายคนหนึ่งโยนวัตถุขึ้นตรงๆในแนวดิ่งคราวนี้เป็นลักษณะการโยนนะครับ โยนกับปากับขว้างก็ลักษณะเดียวกันนะครับ ขึ้นไปในแนวดิ่งด้วยความเร็ว 20 เมตรต่อวินาทีนะครับ อันนี้ไม่มีกำลังสองนะ 20 เมตร ต่อวินาทีนะครับ กำหนดให้ g เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง จงหานะครับ ข้อ 1 วัตถุขึ้นไปสูงสุดกี่เมตรจากจุดเริ่มต้นนะครับ เราก็ดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้นะครับ อันดับแรกเราก็เริ่มเลยนะครับ ก็เจอโจทย์อย่างนี้ก็ยังอย่าเพิ่งไปตกใจนะครับ เราก็พยายามแกะทีละนิดเขากำหนดอะไรนี่ นะครับ ชายคนหนึ่งโยนวัตถุขึ้นไปตรงๆในแนวดิ่งด้วยความเร็วนั่นก็คือแรงก็คือความเร็ว u นั่นเองครับ ความเร็วเริ่มต้น กำหนดมาให้นะครับ 20 เมตรต่อวินาที กำหนดอะไรมาอีก g โจทย์กำหนดมาแล้วนี่ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ เสร็จแล้วเราก็รู้นะครับว่า <coughs> เขาถามว่าวัตถุขึ้นไป สูงสุดกี่เมตรนะครับ การที่วัตถุขึ้นไปสูงสุด v จะเป็น v ตรงนี้จะกลายเป็น0ถูกไหมครับ เพราะมันขึ้นไปสูงสุดแล้ว มันพร้อมที่จะร่วงหล่นลงมานะ เพราะงั้นก็ v ก็เท่ากับนะครับ v ก็ต้องเท่ากับ 0 เมตร ต่อวินาที อันนี้เราต้องตีความให้ออกนะครับว่าเขาถามว่าวัตถุขึ้นไปสูงสุดกี่เมตรนะครับ ระยะที่วัตถุขึ้นไปสูงสุด มันจะเท่ากับ v เท่ากับ0ถูกไหมครับ ความเร็วต้นก็คือ 20 ปื๊ดพอโยนขึ้นไปเรานึกถึงความเป็นจริงครับ มันก็จะไปหยุดนิ่งอยู่พักหนึ่งก็คือมันไม่มีความเร็วแล้วนะครับ ก็คือ v เท่ากับ0แล้วมันก็ถึงจะตกลงมานะครับ ตอนนี้เราก็หา s สูตรอะไรนะที่สามารถหา s ได้โดยมีทั้ง u ทั้ง g ทั้ง v นะครับ นั่นก็คือ v กำลังสองนะพี่เขียนเผื่อไว้หน่อย เพราะเรามีโจทย์หลายข้อ พี่เขียนตรงนี้ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองนะครับ บวก 2gs นะครับ v เท่ากับ 0 u เท่ากับ 20กำลังสองนะ บวก2คราวนี้เรามาพิจารณาเครื่องหมาย g นะครับ g โดยธรรมชาตินะครับ g ก็จะ ลงข้างล่างถูกไหมครับ g มีทิศทางสวนกับ u นะครับ ความเร็วขึ้นไปทางนี้นะ ความเร็วต้นขึ้นไปอย่างนี้แสดงว่ามีทิศทางสวนกับ u เราก็รู้เงื่อนไขแล้วนะครับ ถ้า g มีทิศทางสวนกับ u g จะติดลบเราคูณลบ10นะครับ s นะครับ คือสิ่งที่เราไม่รู้เราก็คาไว้ วัน0ก็เท่ากับ 20กำลังสองก็คือ 400 บวก2นะครับ บวก2คูณ 10s ก็กลายเป็น ลบ 20s นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ย้ายข้าง 20s เท่ากับ 400 ถูกไหมครับ s เดียวก็เท่ากับ 400 หาร 20 ซึ่งก็เท่ากับ 20 นะครับ ก็ได้เป็น 20 เมตรแสดงว่า มันขึ้นไประยะทางเนี่ย จนถึงจุดที่ว่ามันหยุดนิ่งเนี่ยครับ สูงสุดเลยนะ 20 เมตร จากนี้ขึ้นไปนะครับ 20 เมตร ตรงนี้ 20 เมตร ปื๊ดเสร็จแล้วโจทย์ถามหาอะไรอีก วัตถุใช้เวลากี่วินาทีนะครับในข้อ2นะข้อแรกเราทำไปแล้ว กี่วินาทีจึงถึงตำแหน่งสูงสุดอ้าวคราวนี้เราก็หา t นะครับว่าเนี่ยมันขึ้นไป20เมตรเนี่ยจน v เท่ากับ0เนี่ย ระยะก็คือใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เขาก็คือหา t ถูกไหม หา t นะครับหา t ก็ได้จากอะไร เรารู้ v แล้วนะรู้ v รู้ u รู้ g รู้ t นะครับ ไม่รู้ t นะครับหา t รู้ g v ก็เท่ากับ u บวก gt ถูกไหมครับ v เรารู้อยู่แล้วนี่ก็คือ0ใช่ไหมจุดสูงสุดคือ0นะครับ บวก u ก็คือ20นะครับเท่ากับ นะครับ20เสร็จแล้วค่า g เป็นไงครับ g มีทางตรงข้ามกับ u เห็นไหม u ทิศขึ้น g ลงมาที่พื้นดินครับตรงข้ามกันก็กลายเป็นลบ10นะครับ ลบ10นะครับ แล้วคูณ t นะครับ เพราะฉะนั้นก็ได้เท่าไหร่เอ่ย อ้าวบวกนะครับ พี่ เขียนข้ามไปต้องบวกนะ ก็ u บวก g ก็คือลบ10นะครับ t ใช่ไหม ก็กลายเป็น20ลบ 10t เท่ากับ0นะครับก็ย้าย 10t มาฝั่งนี้เท่ากับ20เพราะฉะนั้น t เดียวก็คือ20ส่วน10ก็มีค่าเท่ากับนะครับ2เซกหรือ2วินาทีนะครับแสดงว่าเนี่ยครับโยนจากจุดเนี้ย ขึ้นไป20เมตรเป็นถึงจุดหยุดนิ่งเนี่ยใช้เวลา2วินาที เสร็จแล้ว ช้อยที่3ก็ถามอะไรครับ เมื่อเวลาผ่านไปกี่วินาทีวัตถุจึงตกกลับมาถึงตำแหน่งที่โยนนะครับ ก็คือ ตำแหน่งที่โยน โยนไปตรงนี้ พี่ขออนุญาตสีดำแล้วเขียนซ้ำนะ โยนตำแหน่งนี้ ครับเสร็จแล้วก็โยนขึ้นไปนี่ เราโค้งตกลงมาถึงระยะที่เดิมที่มันตกไปเขาถามว่า เมื่อผ่านไปกี่วินาทีนะครับวัตถุจะตกกลับมาถึงตำแหน่งที่โยนนะครับก็คือตำแหน่งนี้ นะครับ เราก็โจทย์กำหนดมาคือ u เท่ากับ20 g ก็คือลบ10ถูกไหมครับเพราะว่าตรงข้ามกับ u อยู่นะ เสร็จแล้วเราหา s นะ สูตรก็คือ s เท่ากับ ut บวก 1ส่วน2นะครับ gt กำลัง2เราก็ได้นะครับ s เนื่องจากว่านะครับพิจารณาตรงนี้ โยนขึ้นไปนะครับ โค้งกลับมาแล้วก็ตกมาที่เดิม การกระจัดเป็นเท่าไหร่ครับ0ถูกไหมครับ การกระจัดเท่ากับ0นะครับ เพราะว่ามันโยนไปแล้วกลับมาตรงจุดเดิมนะครับ การกระจัดจะเป็น0เพราะฉะนั้น s ก็ติดเท่ากับ0ไว้นะครับ u ก็คือ20นะครับ t นะครับบวก1ส่วน2 g ติดลบ10นะครับ t กำลัง2เราก็ได้0ก็เท่ากับ นะครับ ก็เป็น 20t นะครับ ตัวนี้ก็ เหลือลบ 5t กำลัง2ถูกไหมครับ2ตัดกับลบ10เหลือลบ5นะครับ t กำลัง2ก็ย้ายฝั่งนี้มาเป็น 5t กำลัง2เท่ากับ 20t นะครับ เราอยากรู้ t เดียวได้เท่าไหร่นะก็เป็น t กำลัง2เท่ากับ20ส่วน 5t เสร็จแล้วเอา t หารทั้งสองข้างนะครับ เพื่อให้ t ตัวนี้หมดไปนะ ก็เหลือ t เดียวครับก็เท่ากับ4เพราะฉะนั้น ระยะเวลานะครับที่ปาก้อนหินไปนะครับแล้วกลับมาตกมาอยู่ที่จุดเดิมนะครับเท่ากับ4วินาทีนะครับ4 sec มาดูตัวอย่างโจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่าโยนวัตถุขึ้นไปตรงๆในแนวดิ่งจากดาดฟ้าตึกด้วยอัตราเร็วนะครับ30 เมตรต่อวินาทีปรากฏว่าวัตถุตกถึงพื้นด้านล่างเมื่อเวลาผ่านไป10วินาที กำหนด g เท่ากับ10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองข้อที่1จงหาความสูงของตึกหลังนี้นะครับ เราก็วาดรูปนะครับโยนวัตถุขึ้นไปนะครับ ตรงๆจากดาดฟ้าเพราะฉะนั้นด้วยความเร็ว30 เมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้น u นะครับความเร็วต้นเท่ากับ30 เมตรต่อวินาทีปรากฏว่าตกถึงพื้นด้านล่างเมื่อเวลาผ่านไป10 วินาทีเราก็โยนไป มันโค้งมานี่แล้วกันนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แล้วมันก็ตกมาถึงพื้นด้านล่างนะครับ ส่วนพื้นด้านล่างอยู่นี้นะครับ ตกมาถึงพื้นด้านล่างตึ๊บ ตัว t ทั้งหมดเนี่ยที่ใช้นะครับเขากำหนดก็คือ10 วินาทีนะครับ โจทย์ต้องการหาก็คือความ สูงของตึกนี้นะครับ เขาก็กำหนด u นะครับเราเขียน u เท่ากับ30 เมตรต่อวินาทีนะครับ g เป็นไงค่า g นะครับ ค่า g มันต้องมีทิศ ลงไปที่พื้นดินนะครับ g กับทิศทางของ ความเร็วต้นเป็นไงครับสวนทางกัน g ติดลบนะครับ g ก็เท่ากับลบ10 ms กำลังสองเราเขียนติดลบไปเลยนะครับ แล้วเขากำหนด t นะครับตกจนถึงจุดนี้ นะครับเท่ากับ10 sec สูตรที่ใช้นะครับเพื่อเรารู้ u รู้ g รู้ t เพื่อจะหาความสูงของตึกนะครับความสูงของตึกก็คือตัวนี้ ความสูงของตึกนี้นะครับ เขาบอกว่าโยนวัตถุขึ้นตรงๆโอเคหาความสูงของตึกเราก็รู้ s นะครับ s เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2 g t กำลัง2นะครับ s เท่ากับ u คือ30 t นะครับ t กำหนดมาเป็น10นะครับคูณ10บวกเศษ1ส่วน2นะครับลบ10 t กำลัง2ก็คือ10กำลัง2นะครับ s ก็เท่ากับ300นะครับ2กับลบ10ก็เหลือลบ5นะครับลบ5 10กำลัง2ก็เป็น100นะครับก็เป็นลบ500นะครับเพราะฉะนั้น s เท่ากับลบ200เมตรนะครับ ค่า s ติดลบก็คือหมายถึงนะครับ พื้นดินอยู่ต่ำนะครับจากดาดฟ้านะครับ200เมตร เพราะพื้นดินนี้ก็อยู่ต่ำกว่าดาดฟ้านะครับตรงนี้นะ200เมตรนะครับมันก็เลยติดลบ คราวนี้โจทย์ข้อต่อไปนะครับข้อที่2นะครับ วัตถุกระทบพื้นด้วยอัตราเร็วกี่เมตรนะครับก็คือ v ตัวนี้นะ v ปลาย เราก็รู้นะครับว่าเขากำหนด u มาแล้วกำหนด g มาแล้วกำหนด t มาแล้วหา v สูตรที่ใช้นะครับในการหาก็คือ v เท่ากับ u บวก gt นะครับ g ติดลบถูกไหมครับ v ก็เท่ากับ u คือ30นะครับ บวกนะครับ g ติดลบ10นะ t เราก็คือ10นะครับ10วินาที v ก็เท่ากับ30นะครับ ลบ100นะ v ก็เท่ากับลบ70เมตรต่อวินาทีสาเหตุที่ติดค่าลบก็เพราะว่าวัตถุกำลังเคลื่อนที่ ลงนะครับวัตถุเคลื่อนที่ลงเพราะว่ามีทิศตรงข้ามกับ u ถูกไหมครับ เคลื่อนที่ลงนี้นะครับ u ทิศขึ้นนะครับค่า v ก็ต้องติดลบนะครับตามเงื่อนไข นี่ก็เป็นตัวอย่างในส่วนของข้อ3นะครับก็ ข้อ3นะครับเดี๋ยวเราก็มาหากันต่อนะครับ มาต่อที่ข้อที่3นะครับก็ถามว่าเมื่อเวลาผ่านไป5วินาทีวัตถุมีการเคลื่อนที่อย่างไรนะครับ เราก็ต้องการหานะครับ v นะครับเมื่อเวลาผ่านไป5วินาทีนะครับก็หา v นะครับ เมื่อนะครับ t เท่ากับ5 sec โดยโจทย์กำหนด u เท่ากับ30เมตรต่อวินาทีนะครับอันเดิมเลยเสร็จแล้วตัว g ก็เท่ากับลบ10 ms กำลังสองนะครับเพราะว่าทิศทางตรงข้ามกับ u นะครับ เรารู้ t รู้ u รู้ g เราจะหา v สูตรที่ใช้ก็คือนะครับ V นะครับเท่ากับ U บวก GT นั่นเองนะครับ V ก็เท่ากับ 30 บวก G ติดลบ 10 นะครับ T คือ 5 นะครับโจทย์กำหนดให้หาที่ 5 วินาที เพราะฉะนั้น V เท่ากับ 30 ลบ 10 ลบ 50 นะครับ10 คูณ 10 คูณกับ 5 ได้ลบ เป็นลบ 50 นะครับ เพราะฉะนั้นออกมาก็ได้ v เท่ากับลบ 20 เมตรต่อวินาที ติดเครื่องหมายลบเพราะว่ามีความเร็วในการเคลื่อนที่ลงนะครับ ครับสำหรับนะครับตัวอย่างการทำโจทย์นะครับในสูตรการคำนวณของวัตถุเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะครับ ใน EP นี้พี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าน้องๆยังสงสัยอยู่ก็เปิดคลิปวิดีโอนะครับที่พี่อธิบายฟังซ้ำๆบ่อยๆนะครับ แล้วก็ฝึกทำไปเรื่อยๆนะครับ น้องก็จะเข้าใจนะครับ แล้วก็มีความชำนาญมากขึ้นนะครับ